อย่างพ่อแม่คนยากจนเนี่ยเด็กจะเอาเงินที่ไหนจะไปสมัครสอบหลายๆวิชาเพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสในการที่จะไป ได้คณะที่เรียนตามความต้องการของตัวเอง อย่างเช่นระบบณปัจจุบันนี้ที่ผอ.กำหนดเนี่ยมันจะถูกสกัดกั้นทันทีสำหรับคนที่ไม่มีเงิน ผมนายอับดุลอายี สาแม็งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลา แล้วก็ณขณะนี้เนี่ย <coughs> ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมาธิการการศึกษา ผมว่าเด็กเหล่านี้ที่มาเนี่ยมันก็แสดงออกถึงความต้องการไปสู่อนาคตที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าในสังคมปัจจุบันการศึกษาก็เป็นตัวกำหนดในเรื่องของการ ยอมรับ ในสังคม แล้วก็โดยตัวเองเนี่ยการศึกษาก็อาจจะเป็นปัจจัยชีวิตที่สำคัญส่วนหนึ่งเขาก็พยายามที่จะเข้าสู่ในระบบมหาวิทยาลัย แต่ในขณะเดียวกันที่ทางทบอ.ก็มาให้คำชี้แจงว่าเขาก็มี กำหนดแนวทางว่าคนที่จะเข้าไปศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนั้น จะต้องสอบหลายๆวิชา แต่ละวิชามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกือบๆ 3,000 บาทต่อคนอย่างนี้ นั่นก็คือค่าธรรมเนียมที่จะต้องไปสมัคร แล้วก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องที่พักเรื่องค่าเดินทางค่าอะไร ก่อนนั้นนะก็จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างเช่นเรื่องของกวดวิชา ซึ่งมันนอกระบบที่มันเป็นผลกระทบทั้งสิ้น อย่างพ่อแม่คนยากจนเนี่ยเด็กจะเอาเงินที่ไหนจะไปสมัครสอบหลายๆวิชาเพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสในการที่จะไปได้คณะที่เรียนตามความต้องการของตัวเอง ก็เลยมาคิดว่าทบอ.เนี่ยควรจะลดเงื่อนไข อย่างเช่นว่าคุยกันวันนั้นผมก็นำเสนอซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากตราบใดที่ผอ.มีอำนาจลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับผมบอกว่าเอาเก็บสักคน50 บาทค่ากระดาษค่าดินสอเนี่ยพอไหม และให้เด็กไปแข่งขันกันไป แล้วก็ใครได้ในคะแนนที่เกณฑ์ที่ถูกกำหนดได้ก็ให้เขาผ่านไป จริงๆอยากจะให้เป็น0 บาทด้วยซ้ำไป แต่ล้อการมีส่วนร่วมอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคสมัยรัฐบาลหนึ่งเคยทำเนี่ยในเมื่อต้องการให้ฟรีก็ให้ฟรีไม่ต้อง30 บาทก็ไม่ต้องเก็บ แต่ลักษณะของการมีส่วนร่วมอย่างน้อยที่สุดให้ฉันก็ลงทุนนะในชีวิตฉันเนี่ย ย้อนไปนิดนึงถามว่าตบอ.นี่คือใคร ก็ผมทราบตรงนั้นว่าตบอ.เป็นองค์กรอิสระที่รวมตัวในของ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยเท่านั้นเอง แล้วรวมตัวอย่างนี้กำหนดแนวทางอนาคตของเด็กขนาดนี้ มันเป็นอำนาจอะไรล่ะ ที่จะมาบล็อกมากีดกัน เรื่องความเสมอภาคทางการศึกษาของเด็กเนี่ยใครได้ดีมากน้อยแค่ไหนใครจะสอบอะไรได้กี่วิชานั่นเป็นเรื่องความสามารถเฉพาะตัวก็ว่ากันไป แต่ตั้งต้นโจทย์เนี่ยมันก็ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนมีสิทธิ์เท่ากันนะคุณจะเริ่มตั้งจุดสตาร์ทเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างที่ทบอ.กำหนดณวันนี้กระทรวงศึกษาธิการอยู่ตรงไหนล่ะไม่ได้มาดูแลในเรื่องของการคัดกรองเด็กเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยเลยเหรอไม่ได้ดูแลคนยากคนจนไม่ได้ดูแลคนที่เสียโอกาสนะวันนี้เนี่ยทำไมเขาไม่ลงมาดูปล่อยให้ตบอ.คิดการในเรื่องของการที่จะหากำไรในเรื่องของการรับสมัครเข้ามาแล้วก็ไปดำเนินการและสุดท้ายเนี่ยเขายังพูดคำเดียวบอกว่าให้ขาดทุนหรือกำไรก็ไม่รู้ วิธีการแก้ปัญหาความสามารถของคนนั้นต้องตั้งต้นที่การศึกษาต้องตั้งต้นที่ การเปิดใจของคนที่เป็นผู้บริหารประเทศชาติเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาต้องเปิดใจให้กว้างเสียเงินเท่าไหร่ไม่เป็นไรรัฐเสียเงินเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่สร้างโอกาสให้เขาอ่ะนี่ไม่สร้างโอกาสเนี่ยแล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้จะเอาใจใส่ดูแลว่าตบอ.จะไปทำยังไงรัฐมนตรีอยู่ตรงไหนเคยมาดูบ้างไหมว่านี่คือปัญหาใช่ไหมลูกหลานเรามีปัญหาแล้วก็จะไปยังไงลองเปิดใจให้กว้างดูสิ เงินมันจะเสียหายสักเท่าไหร่แต่งั้นให้ความเสมอภาคความเป็นลูกของเราลูกของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดลูกของรัฐบาลทั้งหมดลูกของประเทศนี้ทั้งหมด
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee พิมพ์คำว่า Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หรือค้นหาผ่านชื่อร้าน พิมพ์คำว่า workpoint today